ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ นะ วันนี้ก็วันที่ 30 เมษายน 2568 แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ ซึ่ง <coughs> ท่านไหนที่ติดตามข้าพเจ้านะครับ แล้วก็ดูคลิปล่าสุดนะครับ ก็ในเรื่องที่ผมกับลูกสาวนั้นได้ไปแบบฉุกละหุกนะ <laughs> ที่ม่อนกุเวนนะครับ ที่อยู่อำเภอแม่ออนเชียงใหม่นะครับ ก็ถ้าใครติดตามตอนท้ายคลิปนะครับ ก็ผมได้ทิ้งท้ายไว้นะครับ ในการ เขาเรียกว่า ผมเรียกว่าเป็นการขอนะ ขอเพิ่มรายชื่อนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ขอเพิ่มรายชื่อในเรื่องของโชคลาภนะครับ หลายๆ ท่านก็คงจะมุ่งไปขอแต่ปู่นะ ปู่เวสสุวรรณโณใช่ไหมครับ ขอพรท่านนะ ในเรื่องโชคลาภเป็นหลักนะครับ แต่หลายท่านก็อาจยังไม่รู้นะครับว่าในหลายๆ ที่ก็จะมีนะ ท่านอยู่ท่านหนึ่งนะ ที่เป็นเขาเรียกว่ารูปร่าง <coughs> นะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เทพมีปีกเงี้ย เป็นอยู่ใกล้ๆ กับปู่เวสสุวรรณโณนะครับ ซึ่งถ้าทางภาคเหนือก็อาจจะเห็น บางคนก็อาจจะไม่รู้ <laughs> นะ แต่บางที่นี่เขาจะปั้นไว้องค์ใหญ่เลยนะครับ องค์ใหญ่เลยนะ ก็ถ้าเป็นที่ม่อนกุเวนที่ไปวันก่อนนะครับ ก็จะอยู่หน้าของงานที่ปู่เวสสุวรรณโณเลยครับ ที่หอคำปู่เวสสุวรรณโณนะครับ ที่ม่อนกุเวน อาจจะองค์ใหญ่ๆ อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ โอ้ นะ หลายท่านก็อาจจะไม่รู้จัก เดินผ่านไปผ่านมาก็ว่ารูปปั้นธรรมดานะครับ ที่ไหนได้นะครับ ท่านคือพญาปุริสาทนะครับ ปุริสาท ปุริสาทนะ มือขวาของปู่เวสสุวรรณโณนั่นเองนะครับ เป็นผู้จดบันทึกรายชื่อ <laughs> นะ ผู้ที่ มีเกี่ยวกับโชคลาภนะเพราะฉะนั้น ในคลิปนี้ผมก็จะแนะนำ ในการที่ท่านจะไปขอเพิ่มรายชื่อ นั้นก็ต้องตาม แรงบุญของท่านด้วยนะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะไปขอนั้นนะ ท่านจะต้อง <coughs> ทำ อะไรนะบางอย่าง นะให้กับ ตัวท่านเองแล้วก็ให้กับ ทั้งปู่เวสสุวรรณโณแล้วก็พญาปุริสาทนะครับ <coughs> นะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อย่างแรกนะครับ ให้ท่าน หาสถานที่นะดูที่มันนะศักดิ์สิทธิ์นะที่มันมีพญาปุริสาทอยู่ ถ้าตอนนี้ที่ผมไปก็จะมี2ที่นะครับที่ผมเคยไปนะครับมีอยู่2ที่ ก็ที่แรกก็คือ วัด ผาลาดนะครับ วัดผาลาดที่เป็นวัดที่จะ อยู่แถวเชิงดอย ดอยสุเทพเชียงใหม่นะครับวัดผาลาด นะอยู่ซ้ายมือ พญาปุริสาทท่าน องค์ใหญ่ๆนะจะอยู่ด้านหน้าเลยอยู่ที่ข้างถนนนะครับนั่นแหละ นะครับองค์ใหญ่ๆนะครับพญาปุริสาทนะ นั่นนะครับ แล้วก็อีกที่ก็คือม่อนกุเวนนะที่ผมไปนะครับนะที่แต่ที่อื่นก็มีหลายที่อยู่นะครับ ก็หาสถานที่ก่อนที่จะไปนะครับ สองก็คือ ให้เตรียม พวงมาลัย ดอกดาวเรืองนะเป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับ นะพวงมาลัยดอกดาวเรืองพวงไหว้นั่นแหละนะครับพวงใหญ่ๆนะ คนละพวงนะครับของใครของมันนะคนละพวงในสองนะครับนะ สามก็ <coughs> เวลาที่ เดินทางไปนะ ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำ เป็น <coughs> วันพระนะ วันพระนะ ให้เป็นไปได้นะครับ เรื่องวันดีๆหน่อยนะครับ ก็สีก็คือเมื่อไปถึงแล้วเนี่ย ตรงท่านองค์พญาปุริสาทเนี่ย นะครับ ให้ท่าน กล่าว คาถาบูชาปู่เวสสุวรรณโณก่อนนะครับเดี๋ยว นะตามนี้นะครับตามนี้ขึ้นให้ตามนี้นะครับหลายท่านก็อาจจะกล่าว ได้ นะพอกล่าวคาถาบูชาปู่เวสสุวรรณโณเสร็จแล้วเนี่ย ก็กล่าว คาถา บูชาพญาปุริสาท นะครับ นะ แต่ สิ่งที่ท่าน จะต้องทำนั้นนะ นี่ครับตามนี้เลย4ข้อ นะตามนี้นะครับ4ข้อตามนี้นะครับ ก็ ซึ่ง4ข้อนี้ เป็น4ข้อที่ท่าน จะต้องทำ อย่างน้อย5วัน7วัน9วัน หรือตลอดไปเลยยิ่งดีนะครับ <laughs> นะหรือตลอดไปยิ่งดีนะครับทำนี่คือ ต้องทำแบบจริงจังนะครับในตาม4ข้อนี้นะครับท่านก็ นะ ก็ตามแรงบุญนะ ก็ตามแรงบุญนั่นแหละเขา ก็ต้องดูเขาเรียกความตั้งใจของท่านนะตามแรงบุญนะท่านต้องทำ4ข้อนี้ให้ได้ นะ5วัน7วัน9วัน ไป ยิ่งนานยิ่งดีนะครับ นะห้ามผิดห้ามเพี้ยนนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งตลอดไปยิ่งดีนะ สำหรับผมก็ทำตลอดนะครับ ทำตลอดนะ ก็ ถวาย บุญ ที่ทำนั้นให้กับ พญาปุริสาแล้วก็ปู่เวสสุวรรณโณทุกวันนะครับเวลา ยิ่งท่านไหนที่ปฏิบัติ อยู่แล้วนะครับไหว้พระสวดมนต์อยู่แล้วนะครับ หรือศีลภาวนาอยู่แล้วเนี่ยก็หลังจากที่ทำ <coughs> เสร็จสรรพเรียบร้อยในทุกๆวันนะครับก็ให้ถวายบุญให้กับท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ แรงบุญของท่านนะครับ ตอน ท่านตั้งสัจจะเอาไว้เลยนะครับว่าจะทำกี่วันนะครับแล้วพอตั้งสัจจะ ไว้แล้วนะท่านก็ต้องบอกนะ ว่าข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลนะ ว่าที่มา <coughs> ขอ อย่างพระเวสสุวรรณโณและพญาปุริสาทเนี่ยเพื่อขอเพิ่ม นะ รายชื่อในการเพิ่ม โชคลาภให้กับพระเจ้าเปิดทรัพย์สมบัติ นะ ให้กับข้าพเจ้า เนี่ยนะครับ <coughs> ซึ่งข้าพเจ้าก็จะทำ ตามสี่ข้อนี้นะท่านต้องกล่าวด้วยนะครับสี่ข้อนี้นะ กี่วันว่าไป ตลอดไปยิ่งดีนะครับ ก็ เมื่อท่านขอนะครับ ก็จง ตั้งใจปฏิบัติและ รอตามแรงบุญของท่านนะครับ อันนี้ ก็ถือว่าเป็น เคล็ดไม่ลับหรือเปล่า <laughs> ไม่ทราบนะหรือมีท่านไหนที่รู้อยู่แล้ว นะก็ถือว่ามาย้ำ เตือนอีกก็แล้วกันนะครับ นะ <coughs> ตามแรงบุญตามแรงศรัทธา ตาม แต่ ไม่ว่าคุณจะมีทรัพย์ ภายนอก มากเพียงไรก็ตาม แต่ท่านก็อย่าลืมสร้าง ทรัพย์ภายในด้วย นะครับผม สาธุครับ